สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีมงาน Thaiware กันอีกครั้งแล้วนะ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการใส่ Transition เพื่อเชื่อมต่อคลิป หรือว่าเชื่อมต่อตัวเสียง ให้ดูลื่นไหลมีความต่อเนื่องและสวยงามมากขึ้น ทำยังไงมาดูกันครับ เริ่มต้นมาก็มาดูไทม์ไลน์ของเราก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีสองคลิป คลิปแรกเนี่ยเป็นคนกำลังนั่งพูดอยู่ คลิปที่สองเนี่ยเป็น pack shot ละ ซึ่งการตัดภาพแบบปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ภาพมันจะดูกระโดดกระโดดใช่ไหมครับ แต่เราสามารถทำให้มันดู smooth ขึ้นด้วยการใส่ Transition ได้ โดยจะอยู่ในเมนู Effect นะครับ ถ้าในโปรแกรมของเพื่อนๆไม่มี Windows นี้ก็มาเปิดก่อนที่ menu bar ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือกเปิด Effect คลิกให้มีเครื่องหมายถูก แล้วเราจะมี Windows อันนี้ขึ้นมา สำหรับตัววิดีโอเนี่ยก็ไปที่ Video Transition ในนี้ก็จะเป็น preset สำเร็จรูปที่มาพร้อมกับโปรแกรมนะครับ แต่เราสามารถหาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ก็จะมีที่เขาทำขาย แล้วก็ทำแจกเลย เราก็มาดู transition ที่เราต้องการนะครับ สมมติผมจะใส่ transition อันนี้ วิธีใส่ก็แค่คลิกนะครับ แล้วก็ลากมาวางระหว่างรอยต่อของของคลิปนี้ อ่ะ อันนี้ผมลองดูนะ เห็นไหม เมื่อกี้จะมี animation เหมือนภาพถูกพลิกขึ้นมา แต่ถ้าดูเราไม่ชอบก็คลิกแล้วกด delete ลบออกได้เลยนะครับ แล้วก็ลองเลือก transition อื่นๆแทน อ่ะ ผมลองอันนี้ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าระยะ transition มันสั้นไป เราสามารถคลิกนะครับ แล้วก็ลากให้มันยาวขึ้นได้นะ ในส่วนของเสียงก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยจะอยู่ใน Audio Transition นะครับ Crossfade ที่ผมชอบใช้ก็จะเป็น Exponential Fade อันนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองเล่นดูก็ได้ เอามาใส่ไว้อย่างนี้ ลองขยายนิดหน่อย แล้วลองฟังกันดูนะครับ โอเค ก็คือตอนจบเพลงแรกมันจะหรี่เสียงให้เบาลง และขึ้นเพลงใหม่มันก็จะเสียงดังขึ้น อืม อันนี้มันไม่ค่อย work เพราะว่ามันเป็นเพลงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงดีกว่าโอเค เห็นไหมเพลงมันจะดู smooth ขึ้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นเพลงที่แตกต่างกัน ง่ายใช่ไหมล่ะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันล่ะ ไปละ สวัสดีครับ